หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ
ลัน ตื่น ลัน ลุก ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ลัน วันนี้เราจะคุมพี่หวาให้เก็บข้าวเก็บของออกไปจากห้องเราซะ เธอห้ามใจอ่อนแล้วมาขัดเราอีกเข้าใจไหม
อืม แต่ว่า เธอคุยกับพี่เขาดีๆนะ เราไม่อยากให้มีเรื่องอะ
หมดเวลาพูดดีแล้วลัน ตกลงจะเก็บของกี่โมง
น้องเกรซทำไมรีบไล่จังเลยล่ะจ๊ะพี่ขอนอนเล่นโทรศัพท์อีกแป๊บหนึ่งได้ไหม
เลิกกวนประสาทแล้วเก็บของออกไปจากห้องซะ กูอดทนกับมึงมานานแล้วนะ
แล้วถ้าเกิดว่าจะต้องอดทนอีกนิดนึงอ่ะมันคงไม่ตายหรอกมั้ง
อืม
เกตเกตเกตแม่
อีหวะอืมตอแหล
แม่
แม่ต้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
อืม รันตักหมูให้หน่อยได้ไหม
นี่เป็นไงบ้างลูกอร่อยไหมแม่ตื่นมาทำตั้งแต่เช้ามืดเลยนะ
กับข้าวฝีมือแม่ต้อยอ่ะยังไงก็อร่อยอยู่แล้วค่ะ <laughs> ดูสิคะหวาตักกินต้องเยอะอ่ะ
อืม
แล้วนี่เกรซ เห็นว่าไปฝึกทำอาหารกับแม่ต้อยมาเป็นยังไงบ้างอ่ะ ฉันไม่เห็นเธอทำอาหารให้รันกินเลย ระวังนะ รันอ่ะเขาอาจจะติดใจฝีมือพี่แทน
แม่มาที่นี่มีธุระอะไรปะคะ
ต้องมีธุระด้วยเหรอ ลูกฉันอยู่นี่ฉันก็มาดูการกินอยู่ของเขาน่ะสิ อีกอย่างหนึ่งยี่หว่าเขาก็อยู่นี่ด้วย ฉันก็เลยกะว่า จะมาค้างที่นี่สักสองสามคืนน่ะ
ฮะแม่ แม่ค้างเหรอ
อืม ทำไมตกใจขนาดนั้นน่ะค้างไม่ได้เหรอ
คือไอ้ค้างก็ค้างได้แม่แต่ว่าแม่อยากค้างทำไมอ่ะเดี๋ยวพี่หว่าเขากลับแล้ววันเนี้ย
เราสองคนเนี่ยตกลงกันว่าจะอยู่ต่อใช่ไหมยี่หวา
ใช่ค่ะแม่ต้อย อืมเอาจริงๆว่าว่าพวกเราอยู่ด้วยกันหลายๆคนนี่มันก็อบอุ่นดี feel แบบ family อ๋อแม่ต้อยค่ะถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวพอสองคนนี้ไปทำงานแล้วอะเราไปซื้อของมาทำหมูกระทะดีไหมคะเผื่อว่าพวกเขากลับมาเนี่ยจะได้กินกันแล้วระหว่างนั้นเราสองคนก็
อืม อื มดีดี อ่า
โอ้เกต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 
นี่ไม่คิดจะถามความเห็นเจ้าของห้องหน่อยเหรอคะ ว่าเขาอนุญาตหรือเปล่า นี่มันห้องเกสนะคะ ไม่ใช่สถานสงเคราะห์ ที่จะอนุญาตให้คนจรจัดมานอนค้างเมื่อไหร่ก็ได้
เกรซนี่แกกล้าว่าแม่ต้อยเป็นคนจรจัดเหรอ
กูว่ามึงนั่นแหละ
นี่ สันดานหยาบคายของเธอเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้เลยจริงๆนะ ทำตัวแบบนี้เหรอจะมาเป็นลูกสะใภ้ฉัน
แม่คะแต่ยี่หว่ามัน
โอ้เกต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 พอพอ แม่เดี๋ยวเราไปคุยกับเกตก่อนนะ เกตพอแล้วไปไปเข้าห้องเกตพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เกตเกตเกต เธอต้องหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าวันนี้เธอด่ากับแม่เราอีกอะเราได้เลิกกันจริงๆแน่
แล้วมันเกี่ยวอะไร ทำไมความรักของเราต้องไปขึ้นอยู่กับคนอื่นด้วย มันควรจะเป็นเรื่องของเราสองคนไม่ใช่เหรอ
เกส แต่เราไม่ได้เกิดจากกระบอกไม้ไผ่ไง เรามีแม่ และเราก็ตัดขาดกับแม่ไม่ได้ด้วย
เออเรื่องแม่เราเข้าใจแต่แม่เธอชอบพ่วงกับยี่หว่ามาตลอด เรื่องนั้นเราไม่โอเค
เกส รันรู้ รันรู้ว่าเรื่องนี้มันไม่ปกติเท่าไหร่ แต่ถ้าเธออดทน และพิสูจน์ให้แม่เราเห็นว่าเรารักกันจริงอ่ะ เธอจะได้ใจแม่เราไปเต็มๆเลยนะ แม่เราอ่ะ เวลารักใครเขาก็รักจริงนะ เธอดูอย่างพี่หวาสิ เกส เธอทั้งเก่งและฉลาดกว่าพี่ยี่หวา เราเชื่อว่าเธอทำได้นะเกส
กินกินเยอะๆลูกกินเยอะๆอืมอืม
แม่คะ คืนนี้แม่ไปนอนกับรันที่เตียงนะคะ เดี๋ยวหนูเอาผ้าปูนอนที่พื้นเอง
ไม่อ่ะ ฉันจะนอนที่โซฟาชอบนอนเบาะแข็งๆนอนฟูกนิ่มๆเนี่ยมันปวดหลัง
ได้ค่ะ พี่หวาคะ เดี๋ยวหนูเอาผ้าปูนอนที่พื้นให้นะคะ
นี่ ให้ยี่หวานอนพื้นนี่มันไม่ถูกต้องนะเขาเป็นแขกเขาต้องนอนเตียงสิ
พี่อ้อยพี่ฉอดคะ นี่เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดของหนู ตั้งแต่เรียกให้แฟนเก่าของแฟนมานอนค้างด้วย ยอมให้เขาอยู่ด้วยหลายวัน จนยอมให้แม่แฟนมานอนค้างด้วยอีกคน มันเลยทำให้เกิดเรื่องที่ไม่ควรเกิดแบบนี้ขึ้นค่ะ
กับบางคนยิ่งอดทนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งไม่เกรงใจมากเท่านั้น
เฮ้ย
เธอตอบมาเลยว่าเธอจะเลือกใคร บ้าอีหน้าไม่อาย
เกต
อะไรเนี่ย นี่ค่ะนี่ไปทำตัวถอยที่อื่นเลยนะไปออกไป
แม่ คือรันทิ้งแม่ไม่ได้เกส
เราไม่ได้ให้เธอทิ้งแม่ เราแค่ให้ต่างคนต่างอยู่ เธอต้องเป็นคนเลือกเอง โดยเฉพาะเรื่องที่เธอจะคบกับใคร ไม่ใช่เขาเลือกให้เหมือนเด็กๆอยู่แบบนี้
แม่ต้อยกำลังจะกระโดดตึก ตอนนี้อยู่บนดาดฟ้า
ไหนไหนโชว์กล้ามหน่อยโชว์กล้ามหน่อย
ไม่มีค่ะหนูเป็นคนแบบว่า เป็นตัวเลขบอกบางทุกคนดูสิคะหนูโดนแกล้งแล้วค่ะทุกคน
ไม่จริงหลังกล้องเนี่ยแกล้งผมชอบแกล้งผม ต้องท่าไหน
หลอกตัวเองซ้ำๆว่าความรักคือดอกไม้ ที่สวยงามทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงง อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน ที่หลอกว่ารักแท้ในละครคือเรื่องจริง